อีกสักครู่นะคะ ภาพเสียงโอเคไหมคะ โต๊ะแม่หมอเล็กมาก จัดยากมาก โอเคค่ะ เสียงโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ลัคนาเมถุน ราศีเมถุน คนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณแบบละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เพราะว่าแม่หมอได้ทำสมาธิไว้แล้วนะคะ สำหรับขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่นะคะ เพื่อนพี่เพื่อนๆที่ไม่ลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับแม่หมอนะคะ เป็นค่าครู เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ สำหรับคนต้องการสนับสนุน ค่าไพ่หรือค่าขนมให้แม่หมอก็มีช่องทางด้านล่างไว้แล้วนะคะ สำหรับคนที่สอบถามนะคะ แปะไว้ให้แล้ว หรือคนที่ต้องการสมัครสมาชิกนะคะ นะเพื่อดูดวงส่วนตัวอะไรใดๆนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมาชิกตลอดชีพเลยนะคะ เราจะมีการผูกดวงนะคะ แล้วก็ ชีวิตให้นะคะ กราฟรายปี กราฟรายเดือน กราฟรายวีคนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ดูสดแบบออนไลน์ เปิดไพ่กันสดๆนะคะ ซึ่งก็จะมีการจัดตารางอะไรใดๆนะคะ ทุกคนก็จะได้เปิดกันสดๆนะคะ เลยกับแม่หมอนะคะ หรือสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแบบไม่ได้ต้องการสมัครสมาชิกก็ติดต่อนะคะ ที่ช่องทางด้านล่างนะคะ จองเข้ามาได้เลยนะคะ กับแอดมินนะ ยังมีคิวว่างนะคะ กลางเดือนหน้านะคะ ช่วงกลางเดือนหน้าได้อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ เริ่มกันเลยจ้ะ ชาวมิถุน พลังงานของคุณนะคะ เพราะว่าที่เราต้องมีพลังงานนี้เพราะว่ามันจะได้แม่นยำยิ่งขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครที่ไม่ตรงก็ดูได้อยู่ดี เพราะว่าชาวลัคนาราศีนี้มันจะกว้างนะ เพราะบางคนเป็นลัคนาราศีมิถุน แต่ก็ไม่ได้เกิดในราศีมิถุนหรือเดือนมิถุนายนก็ได้ ดังนั้นเราจะเปิดเพิ่มให้เฉยๆ โอเค พลังงานของคุณ พลังงานของคุณเป็นธาตุไฟนะ แปด ไม้เท้า เป็นธาตุน้ำนะคะ King of Cup แล้วก็เป็นธาตุดินนะคะ สองเหรียญ Two of Two of Pentacle นะคะ แล้วก็พลังงานของคุณตอนนี้นะ อืม คุณน่าจะ เป็นคนเจ้าสำราญนะคะ ยังไม่ได้อยากจะมีใครแบบเป็นจริงเป็นจังชัดเจนเท่าใดนักนะ คุณก็ยังแฮปปี้นะ ชิลๆ slow life กับชีวิตอยู่นะ แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติก พูดจาดี อ่อนโยนนะ ดูแลคนเก่งนะ เป็นที่รัก มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะเนี่ย แล้วคุณก็มีการที่แบบ balance พลังงานหยินหยางในตัวเองได้อย่างดีมากๆเลยนะ แล้วคุณก็รู้จักใช้เงินด้วยใช้เงินเป็นนะคะเนี่ย อืม แล้วคุณก็ชอบเที่ยว ชอบท่องเที่ยว ชอบมีความสุขนะคะ ประมาณนี้นี่ใช่พลังงานของคุณไหม ถ้าใช่ก็ดูต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ดูต่อได้อยู่ดี <laughs> โอเค ทีนี้เราจะมาเจาะลึก ให้จักรวาลช่วยเรานะคะ เบาะแสของเนื้อคู่ของชาวมิถุนกันนะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นคู่กรรม เป็นคู่แท้ หรือเป็นคู่ทวินเฟลม เป็นคู่แบบไหน Be optimistic. Open your eye and distance นะคะ พลังงานของคุณเหรอ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆเพื่อนๆ พลังงานของพี่ๆเพื่อนๆนี่ เป็นคู่แบบไหนนะ มันมีการ separate ด้วยอะ separation เป็น twin flame เหรอ ระยะทาง เนี่ย distance นะ The separate you are experiencing is necessary to help the relation go ระยะห่างและการแยกจากการ separate มันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเติบโต แล้วมันทำให้จิตวิญญาณคุณเองก็เติบโตนะคะ ด้วย น่าจะเป็นคู่รัก ทวินเฟลม นะ ถ้ามันมีการแยกจาก separate อะไรกันแบบนี้ Open your eye นะ If someone show you who they are believe them the first time เปิดตาของคุณแล้วใช้สัญชาตญาณของคุณนะ สิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณนะ ขอให้เชื่อสิ่งนั้นนะ ในสัญชาตญาณแรกที่คุณคิดมันเป็นจริงเสมอ ไม่ว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายนะ ถ้าสัญชาตญาณตอนแรกที่คุณเจอ คุณรู้สึกแบบไหนมันคืออย่างนั้นเลยแหละ อืม Be optimistic keep in mind that you create your reality you can't attract love with a negative mindset ก็คือคุณจะต้อง คุณจะต้องปรับพลังงานของคุณให้เป็นคลื่นความถี่บวก คลื่นความถี่ความสุข คลื่นความถี่ความรักและเงื่อนไข มีพลังงานบวกๆ ความคิดบวกๆ เพราะว่าถ้าคุณมีทัศนคติในเชิงลบนะ คุณไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จหรือจะดึงดูดความรักดีๆเข้ามาได้เลย เพราะว่าถ้าคุณมีทัศนคติเชิงลบ คุณก็จะดึงดูดแต่คนที่มีพลังงานลบๆเหมือนกันเข้ามา ฉะนั้นคุณก็จะไม่มีทางพบกับความรักความสุข ความรักดีๆ คนดีๆอะไรแบบนี้นะ จักรวาลก็เลยอยากให้คุณแน่ใจนะว่าคุณอยู่ในทัศนคติที่บวกตลอดเวลา ถ้าใครคนนั้นนะ เป็นคนที่ลบๆ คุณก็จะได้รู้จากสัญชาตญาณ ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่จริงใจ คุณก็จะรู้จากสัญชาตญาณแรก ก็ขอให้คุณนะ เลือกที่จะเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น การที่กล้าหาญที่จะเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเติบโต คุณจะได้เจอคนที่ใช่กว่า หรือถ้าเขาเป็นคู่กรรม เขาก็เปลี่ยนเป็นคู่แท้ได้นะ แค่คุณจะต้องแยกออกมาพัฒนาตัวเองนะ ตื่นรู้ และเดี๋ยวถ้าเขาเป็นคู่แท้ของคุณ เขาจะเปลี่ยนจากคู่กรรมเป็นคู่แท้เอง เขาก็จะตื่นรู้ตามคุณเอง ฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณ พลังงานของคุณสำคัญกว่า อือฮึ ทีนี้มาบอกใบ้สิ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณน่ะ เบาะแส ลักษณะรูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไง เราจะใช้ไพ่ใบนี้ แล้วก็อาชีพการงานเขาเป็นยังไง เราจะใช้ไพ่สองสำรับนี้ รูปร่างหน้าตาเนื้อคู่ของชาวเมถุนเป็นยังไงคะ โอ้โห เป็นคน เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ หน้าตาดีแล้วก็ประกอบประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ นี่เลย เป็นคนที่หน้าตาดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่มีอายุงานพอสมควรแล้วด้วย เป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนโยนนะ ถ้าเขาเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นหญิง ใจเป็นหญิง ผู้ชายของคุณเขาจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน ค่อนข้างเยอะมากๆเลย มันมีการเฉลิมฉลอง เป็นที่ยอมรับของสังคม ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือใจเป็นชาย เนื้อคู่ของคุณจะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนนะ มีพลังงานความเป็นแม่สูง น่ารัก สวยงามนะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นบัวพ้นน้ำเนี่ย ถ้าไม่ตื่นรู้ก็เป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีความคิดทัศนคติที่ดี เป็นบัวพ้นน้ำนะ คู่แท้ของคุณเนี่ย น่าจะเป็นคู่ทวินเฟลม มันมี separate แยกจาก หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ทวินเฟลม เพราะว่าคู่กรรมมันก็แยกจากได้ แยกจากแล้วก็จบ <laughs> นะ อืม เขาไม่ได้บอก เขาไม่ได้บอก เออ นั่นแหละ แต่มันก็มีประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นทวินเฟลม คุณน่าจะเคยเจอแต่คู่กรรมมา เพราะว่าไพ่บอกว่าส่วนใหญ่ มันจะต้องแบบรักตัวเองและเคารพ เคารพตัวเองมากพอที่จะแบบว่าออกมาจากสถานการณ์ที่มันไม่ใช่ เชื่อสัญชาตญาณตัวเองอะไรแบบนี้ อืม ถ้าเขาคนนั้นเป็นผู้ชายนะ หรือใจเป็นชาย เขาอาจจะมีผมสีน้ำตาลแดง อืม ผมไม่ได้แบบสีเข้มมาก ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็เช่นกันนี่ เออ หรือเขาอาจจะแบบน้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อนได้อยู่ แต่ถ้าเขาคนนั้นเป็นผู้หญิง เขาน่าจะมีชอบทำสีผม สีอ่อนๆอะไรเงี้ย ที่ไม่ใช่สีดำนะ คนของคุณน่ะ อืม สีทอง บลอนด์ทอง อะไรอย่างงี้ก็ได้ เขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็ในเรื่อง เป็นคนที่มีโชคทางด้านการเงินด้วยนะ อาจจะถูกหวยรวยเบอร์อะไรอย่างงี้ เก่ง ถูกบ่อย หรืออะไรยังไง อ่ะ นะคะ อาชีพการงานเขา ออกมาเยอะไม่ได้นะจ๊ะ ออกมาเป็นปึกก็ต้องเอาใหม่ อาชีพการงาน อันนั้นหน้าปกหรือเปล่า เพื่อนๆเดี๋ยวขอเปิดใหม่นะ นี่มันหน้าปก อาชีพการงานเหรอ ฟาสต์ฟู้ด เขาอาจจะทำงานในร้านอาหาร ฟาสต์ฟู้ด หรือเขาอาจจะทำงานเป็น driver ส่งอาหาร Grab Panda หรืองานเขาอาจจะต้องขับรถ ขับรถขับเรือขับเครื่องบินนะคะ ที่จะต้องเดินทางบ่อยๆก็ได้ นี่งานของเขา หรืออาจจะเกี่ยวกับธุรกิจอาหาร หรืออาจจะเกี่ยวกับเกษตรกรรมหรือปศุสัตว์ก็ได้ นี่งานของเขา ที่มาของงานของเงิน อืม ขายอาหารขายผักหรือเกษตรกรรมหรือปศุสัตว์อะไรก็ว่าไป หรืออาชีพที่ต้องเดินทาง แล้วก็ หรืออาจจะเป็นอาชีพที่จะต้องสืบเสาะค้นหานักสืบหรือตำรวจทหาร นี่ นักการบัญชี นักตรวจสอบ นักตรวจสอบบัญชีอะไรอย่างนี้ ก็ได้นะ หรือข้าราชการเทศบาล งานครูอะไรก็ว่าไป อาชีพของเขากว้างมากเลย อือฮึ ต่อมา คุณเจอกันหรือยัง ใช้ไพ่โชคดีมีสุขนะจ๊ะ เจอหรือยัง เจอที่ไหน เบาะแส เบาะแสเนื้อคู่ของคุณ เจอกันหรือยัง เจอกันที่ไหน โอ้ ไพ่อยากออก โอ้โห สองใบเลย เจอกันที่ไหน เจอกันหรือยัง โอ้ เจอกันในงานสัมมนา คุณอาจจะเจอกันในงานสัมมนางานที่ให้ความรู้ เจอที่โรงเรียน เจอที่มหาลัย อาจจะเป็นเพื่อนที่มหาลัย หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่โรงเรียน หรืออาจจะในสถาบันสอนภาษาสอนพิเศษ นี่ ก็ได้ อืม หรือคอร์สอบรมออนไลน์อะไรใดๆก็ได้หมดนะ หรือเจอกันในเส้นทางจิตวิญญาณก็ได้ นี่ อวกาศจักรวาลนะ หรือเจอกันในฝัน สายจิตวิญญาณ อาจจะเป็นดาวชาวนอกโลก <laughs> ชาวต่างดาว นี่ อาชีพเพิ่มเติมเขาอาจจะเป็นครู เป็นอาจารย์ นี่ นะ ฤาษีก็คือเป็นครูเป็นอาจารย์ หรือคุณอาจจะเจอกันในป่า ในเขา ในสวนสัตว์ ก็ได้ กว้างขวาง กว้างมาก เออ นี่อะไรอ่ะ อืม หรือคุณอาจจะเจอกันในวัดก็ได้นะ สถานที่ปฏิบัติธรรมก็ได้ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่แบบสายจิตวิญญาณพอสมควร ค่อนข้างที่จะแบบ โอ้ นั่งสมาธิ ฟังเทศน์ฟังธรรม เชื่อมต่อกับ higherself เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ เอ่อ รู้หมด ตื่นรู้แล้ว เข้าใจวัฏฏะสงสารทั้งหมด ร่างกายเนื้อใดๆอะไรใดๆนะ เขาเป็นคนดีนะเนี่ย นี่ไง อาจจะเจอกันที่มหาลัย หรืออาจจะเจอกันที่บริษัท คุณมาไปสมัครงาน เขาสัมภาษณ์หรือ คุณสัมภาษณ์เขามาสมัครงาน อาจจะเป็นรุ่นน้องที่ทำงานก็ได้ เกี่ยวกับที่ทำงาน อาจจะเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่ที่ทำงานก็ได้นะคะ เนี่ย เนื้อคู่ของคุณนะ เจอกัน เจอกันเมื่อไหร่ เจอกันหรือยัง เราจะใช้ไพ่เดลมองนะ ซึ่งจะแม่นยำในเรื่องเวลามากๆ แต่เราจะไม่ดูเรื่องความหมายนะคะ เพราะว่าเราจะดูแค่เรื่องเวลาก็พอ คุณได้เบอร์สิบ อาจจะสิบวันที่แล้ว สิบสัปดาห์ที่แล้ว หรือสิบเดือนที่แล้ว หรือสิบวันต่อจากนี้ สิบเดือนต่อจากนี้ หรือสิบสัปดาห์ต่อจากนี้ก็ได้ หรือ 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 อุ๊ย คุณอาจจะเจอกันแบบปุบปับฉับพลันทันทีทันใดอะ ในเดือนสิงหาหรือเดือนพฤศจิกาก็ได้นะ อืม อาจจะเป็นสิงหาปีหน้าหรือพฤศจิกาปีหน้า หรือเป็นสิงหาพฤศจิกาปีไหนก็ได้ หรือจะเดือนไหนก็ได้ แต่จะเจอแบบปุบปับฉับพลัน อาจจะเจอบนเครื่องบินเหรอ เจอตอนแบบบนรถไฟฟ้าเหรอ หรืออะไรยังไง เจอแบบปุบปับฉับพลันแบบรู้สึกเซอร์ไพรส์ คุณจะรู้สึกเซอร์ไพรส์เวลาคุณเจอเขานะ อ่ะ ต่อมา คุณจะได้แต่งงานไหม ความรักของคุณเป็นรูปแบบใด คุณจะได้แต่งงานกันไหม ความรักของคุณจะเป็นรูปแบบใดเวลาที่เจอกันแล้วนะ อืม คุณเป็นคน ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเหมือนเพื่อนกัน อยู่กันเหมือนเพื่อน จะชอบกันคนละอย่าง แต่ก็ให้ ให้อิสระ ให้ ให้เวลากันและกันที่จะทำในสิ่งที่ชอบ อย่างเช่นเขาชอบเล่นเกม คุณชอบธรรมชาติ ชอบปลูกต้นไม้ คุณก็จะให้อิสระต่อกัน ไม่จำเป็นจะต้องบังคับมาเล่นเกมด้วยกันหรือมาช่วยฉันปลูกต้นไม้อะไรอย่างนี้ เป็นความรักในพื้นฐานของความเป็นเพื่อน ความเข้าใจ เนื้อคู่ของคุณจะมีความรักกันในรูปแบบใด โอ้ ความรักระยะไกล บางรายอาจจะเป็นความรักระยะไกลนะ บางรายนะคะ บางรายคุณอาจจะเป็นความรักระยะไกลไม่ได้อยู่ด้วยกัน นี่ long term long อะไร long distance ความรักระยะไกลอาจจะอยู่คนละอำเภอ คนละเมือง คนละจังหวัด คนละประเทศก็ได้นะ ห่างไกลกัน Oh my god เนี่ย คุณอาจจะนอนฝันถึงการมีอะไรกัน สิบแปดบวกแล้วนะเพื่อนๆ พี่ๆ เอ่อ ไอช่วงระยะระหว่างที่อยู่ห่างไกลกัน อาจจะนอนคิดนอนฝันมีอะไรกันแบบ มันจะเป็นยังไงนะ หรือไอตอนที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แบบว่าพึงพอใจในรสสัมผัสของกันและกันเป็นอย่างมากๆ มีความสุขมาก Oh my god ความรักครบรส เนี่ย แล้วคุณก็จะเป็นความรักที่อยู่กันแบบครอบครัวใหญ่นะ เนี่ย พ่อแม่ลูกมีสัตว์เลี้ยง อยู่กับปู่ย่าตายาย เป็นครอบครัวใหญ่ คุณอาจจะอยู่บ้านฝั่งเขาหรือเขาอยู่บ้านฝั่งคุณ เป็นการแต่งเข้า แต่งเข้ามากกว่าแต่งออกนะเนี่ย เป็นการแต่งเข้ามากกว่าแต่งออกนะ คู่ลักษณะความรักของคุณน่ะ แล้วเขาก็เป็นคนรักครอบครัว คุณก็เป็นคนรักครอบครัวนี่ ถึงแม้บางทีที่มันจะต้องอยู่ไกลกันบ้างนะ คุณก็มีความสุข ต่างคนก็ต่างมีความสุขนะ เนี่ย ถึงแม้จะอยู่ไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ก็ต่างมีความสุขและรอคอยเวลาที่จะได้มาอยู่ด้วยกัน อาจจะมีการวิดีโอคอลหากันหรือโทรคุยกันแทน หรือถ้าช่วงที่ไม่ว่างจริงๆ ที่ไม่ได้โทรคุยกัน ก็อยู่ด้วยได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขนะ รอคอยอย่างมีความสุข อดทน เป็นคนที่อดทนในความรักนะ ความอดทนและความเข้าใจคือความสำเร็จที่จะครองคู่กันจนแก่จนเฒ่านี่ ยังไงคุณก็จะได้แต่งงานนะ นะคะเนี่ย คุณจะได้แต่งงานครองคู่เป็นครอบครัวอย่างมีความสุขพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ เนื้อคู่ของคุณถึงได้บอกว่าเป็นเนื้อคู่ไง ถ้าเป็นเนื้อคู่ก็ต้องแต่งงานอยู่กันจนแก่จนเฒ่าใช่ไหมล่ะ เมื่อไหร่คะจะได้แต่งงานเมื่อไหร่ คุณจะได้แต่งงานเมื่อไหร่ Letter คุณได้ letter ได้แต่งงานเมื่อไหร่ได้ letter ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์จากนี้ หรือ ยี่สิบเจ็ด เดือนต่อจากนี้เหรอ สองปีเลยเหรอ อืม หรือหมายความว่ายังไงได้อีกนะ ด่วนรวดเร็ว หรืออาจจะหมายความว่า โอ้โห ยี่สิบเจ็ด วันนี้เลยเหรอ ด่วนรวดเร็วเลยเหรอ เออ ถ้าแบบด่วนรวดเร็วอาจจะเป็นเดือนมิถุนาที่จะถึงนี้ก็คือปีหน้านะ หรืออาจจะเป็น ยี่สิบเจ็ด วันต่อจากนี้ หรือ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ต่อจากนี้ ก็คือแบบความหมายของมันคือด่วนและรวดเร็วอ่ะ คุณจะได้แต่งงานแบบด่วนและรวดเร็ว อืม ดีใจด้วยนะคะพี่เพื่อนๆชาวมิถุน อ่ะ ขอคำแนะนำให้คุณนะ คุณจะได้แต่งงานด่วนและรวดเร็ว เร็วเร็วเร็ว คุณจะได้แต่งงานด่วนและรวดเร็ว ปุบปับฉับพลันนะ คำแนะนำ ไม่ต้องไปรับฟังนะ พลังงานลบๆ ใดๆนะ ที่มันเข้ามาทำให้คุณแบบไขว้เขว ถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์รักที่อยู่ไกลกัน ห่างไกลกันหรืออะไรใดๆ ถ้ามันมีความหวังดีจาก ใครที่แบบหวังดีอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ฟัง ไม่ต้องกลัวที่จะเดียวดาย คำแนะนำจากจักรวาลนะ ไม่ต้องไปรับฟังพลังงานลบๆนะคะ ไม่ว่าจะหวังดีประสงค์ร้ายหรืออะไรแล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีออนไลน์ หรือเพลงเศร้าๆ ไม่ต้องไปฟัง พลังงานลบๆ ข่าวฆ่ากันตายหรืออะไรใดๆ ไม่ต้องไปรับฟัง ทำพลังงานตัวเองให้ดีให้สูงให้บวกนะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลแนะนำ แล้วก็ไม่ต้องกลัวที่จะเดียวดายอยู่คนเดียว เพราะเราทุกคนมาคนเดียว เวลาตายก็ต้องตายคนเดียว ฉะนั้นไม่ว่าความรักความสัมพันธ์มันจะคงอยู่ ได้นานหรือแป๊บเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเจอคู่กรรมหรือคู่แท้ ก็ไม่ต้องกลัวที่จะเดียวดาย ไม่ต้องกลัวที่จะสูญเสียมันไป เพราะมันเป็นสัจธรรม นี่ไง ของโลกนี้วัฏสงสาร จักรวาลแค่ต้องการแนะนำคุณว่า ความรักที่สวยหรู พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว ได้แต่งงานมีความสุข มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป นะ มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ฉะนั้น เมื่อมีความสุข ก็อย่าลืมว่า มันมีทุกข์ด้วย และเมื่อมีความทุกข์ก็อย่าลืมว่ามันมีสุข อย่าสุขจนเกินไปหรืออย่าทุกข์จนลืมสุขนะ เนี่ย ให้เดินสายกลางนะจ๊ะ เราหลับฝันดีนะคะ พี่เพื่อนๆชาวมิถุนนะ ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ แล้วเราจะไปกันต่อที่ราศีกรกฎและราศีสิงห์ แล้วเราก็จะนอนหลับ หรือจะเอาให้จบดี เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ